สำบายดีค่ะพี่น้องป้องปาย มิตรหมอแคนแฟนหมอลำ เอฟ ซี ของหมอลำเสียงวิหกนกพงศกร เอฟ ซี ของอ๊ะอายอีหลาน้อย สกุณาพรเสียงวิหก เอฟ ซี ของคุณย่ากับมาแล้ว Channel ก่อนสิไปสิมาคุณย่าก็ขอฝากช่องน้อยๆของคุณย่าไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องบ้านเฮาในจักหน่อยเนาะเป่าเสียงคอย <laughs> ถอยอากาศบ้านคุณย่าตอนเช้าๆที่จังหวัดเลย หนาวแล้วนะคะ น่าสิหนาวทั่วประเทศแล้วค่ะพี่น้อง ฝนน่าสิบ่มีแล้ว อากาศเปลี่ยนแปลงอย่างนี้อย่าลืมรักษาสุขภาพนะคะ ห่มผ้า ห่มผ้าใส่เสื้อผ้าให้มันอุ่นๆเนาะค่ะเนาะ อย่าปล่อยให้ร่างกายขาดความอบอุ่น พี่น้องจ๋า มื้อวานนี่ มื้อนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน มื้อวานนี้ พ่อจ๋าได้ประกาศว่า สิทำการแสดงอยู่อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานีเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีกลุ่มปิดแล้วก็มีรถแห่นำ แต่น่าเห็นใจพ่อจ๋าซะเหลือเกิน เพราะว่า เกิดการแสดงบ่ได้ เพราะว่าไปแสดงอยู่ ที่ว่าการอำเภอ อำเภอหนองหาน แต่ด้วยเป็นระบบทางราชการ แต่คำสั่งออกมาช้าจนพ่อจ๋าได้อ้อมสังกะสี ได้ขึ้นเวทีจนสิเซาเซ็กแล้วแหม จั่งได้มาบอกว่าเล่นบ่ได้ โอ้โห คือมันเกิดค่าใช้จ่ายของพ่อจ๋าเกิดขึ้นแล้ว แล้วพ่อจ๋าก็ได้ขายในกลุ่มปิดแล้ว ก็เลย แล้วก็บ่อยากเลื่อนพร้อมพี่น้องจ๋า เพราะอย่า อย่าฟ้าวบ่นเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าอั่นค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นแล้วแหม เพราะ เพราะว่า เวทีอิหยังเรียบร้อยเบิดซุอย่างซุแนวแล้ว ระบบแสงสีเสียงอิหยังเพิ่น เพิ่นเช็กเบิดแล้ว สังกะสีแอ้มแล้ว แต่ คำสั่งออกมาว่าเล่นบ่ได้ โอ้โฮ ถ้าเป็นไทเฮาเจ้าข้อยนี่เข่าทรุดเลย คุณย่าก็คิดว่าพ่อจ๋าเข่าทรุดคือกันเมื่อวาน พอบ่ได้เล่นอยู่ที่อำเภอหนองหาน งาน งานหนองหานเพิ่นยกเลิก พ่อจ๋าก็ย้ายมา เป็นการตั้งเริ่มตั้งต้นกฐินตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะคะ ขอให้บุญกุศลนี้ นำส่ง พ่อจ๋าให้ อย่าเป็นคือเมื่อคืนนี้อีกเนาะ ขอให้บุญ สิ่งร้ายๆให้มันผ่านไปขอให้บุญกุศล อนุโมทนาสาธุนำพ่อจ๋าลูกจ๋านะคะ การที่ไป ไป ตั้งเวทีแล้วบ่ได้เล่น คือมันเป็นการเจ็บปวดอย่างหนึ่งของศิลปิน คือเฮ็ดเรียบร้อยแล้วแหมพี่น้อง แต่ว่าก็น่าจะเป็นการ เข้าใจผิดอิหยังบางอย่าง ถึงเฮ็ดให้ ทั้งพ่อจ๋าไปตั้งเวทีก่อนคือคำสั่งบ่ทันได้มาอิหยังประมาณนี้มั้ง แต่คำสั่งมาค่ำไง ระบบราชการสิก็หลายขั้นตอน ก็คิดว่าปกติถ้าทำตามขั้นตอน มันบ่มีอุปสรรค มันมันน่าสิได้ แต่ครั้งนี้มันไม่ได้ ก็ถือว่าโชคบ่ดี เสียเงิน เสียเงินจ้างลูกน้องไปตั้งเวทีแล้ว เอิ้นทีมงานเถิงมาเรียบร้อยแล้ว ทีมงานเถิงก็มาอยู่เรียบร้อยแล้ว ทีมงานเถิงไลกับมาจากอุบล บ้านทีมงานเถิงเพิ่นอยู่อุบลเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็มาเรียบร้อยแล้ว ก็หมายถึงเกิดค่าใช้จ่ายขึ้นอย่างเกือบครึ่งหนึ่งของ สมมติว่าจ้างจั่งซี้ ถ้าไปเฮ็ดจั่งซี้ คือมันเกิดขึ้นครึ่งหนึ่งของราคาจ้างไปแล้ว ศิลปินเพิ่นก็บ่ได้เท่าใดดอก เพราะว่าทีมงานมันหลายคนแหมพี่น้อง สองสามร้อยคน ทีมงาน ถึงทีมงานหมอลำยังไม่ได้ทำการแสดง แต่ค่าใช้จ่ายของพ่อจ๋าก็เกิดขึ้นแล้ว ก็เลยทำให้ต้นกฐิน ขอให้ก็ขออนุโมทนานำพ่อจ๋าเนาะ ให้ ให้สิ่งเลวร้ายมันอันนี้ไปบุญกุศลครั้งนี้ขอให้ร่ำร่ำรวยรวยปังปังดังๆไปกว่านี้ คนสิดังมันก็สิมีอุปสรรคจั่งซี้แน่ล่ะ โดยความที่ต้องเกิดการใช้จ่ายขึ้น พ่อจ๋าลูกจ๋า แล้วก็ทีมงานรถแห่ก็ได้ร่วมพลัง แต่ก็ม่วนสนุกเต็มที่เลยอีหลาน้อยก็ขึ้นเวทีร้องเพลงคู่กับพ่อจ๋า แล้วก็แต่งชุดธิดาน้อย ใส่มงกุฎน้อยขึ้นมาสีน้ำเงิน เป็นตาฮัก เป็นตาฮัก เฮ็ดตะเปาะอยู่ <laughs> ร้องเพลงคู่กับพ่อจ๋านะคะ ศูนย์หน้า ออกมาก็ต้องร้องเพลงอีหลาร้องหลายเพลงมากแฮงเมื่อคืนนี่ ร้องเยอะ บ่ว่าจะเป็นแม่ฮ้างน้อยจนได้บอก แล้วก็ผัวมาอย่างประมาณนี้ จน จนได้บอกดนตรีหยุดร้องคือหนูเมื่อย แต่หนูก็สู้แล้วลูกสู้อย่างเต็มที่เลยเคียง เคียงบ่าเคียงไหล่กับพ่อจ๋าอย่าง อย่างสมศักดิ์ศรีของพ่อลูก พ่อลูกสายสู้ สาย สายสู้สู้ชีวิตอย่างคักแฮง ไม่ว่าจะเป็นพ่อไม่ว่าจะเป็นลูก อีหล่าก็ขึ้นมาในชุดสีน้ำเงิน ที่แฟนคลับส่งมาให้ สวยงามมากน่าฮัก ใส่มงกุฎน้อย เป็นธิดาน้อยรถแห่เมื่อคืนนี้ ซอยพอหา หาเงินใส่ให้ลูกน้องพี่น้อง เพราะว่าค่าแรงมันเกิดขึ้นแน่นอน เพราะว่าเพิ่นได้ไปตั้งอิหยังเรียบร้อยแล้ว น่าเห็นใจอย่างแฮงเลยถ้า ถ้าเป็น เอฟ ซี ที่อยู่เคียงข้างเคียงไหล่กับพ่อจ๋ามาตลอดสิรู้ แล้วก็จะ จะเห็นใจ เกิดความเห็นใจอย่างแฮงเลย คุณย่าคือกัน ป๊าด น่าเห็นใจอย่างแฮงเลย ถ้าสิระบบเพิ่นก็ช้าๆแบบนี้นะ ทางนี้ก็คิดว่าเจ้าของสิได้เล่น ก็คิดว่าได้เฮ็ดดำเนินการตามขั้นตอนแล้ว แต่มันก็ยังไม่ผ่าน ก็เลย สูญเสียเงินครั้งนี้ไปน่าสิหลายพอประมาณอยู่เด้เพราะว่าค่าใช้จ่ายค่าขนคอนวอยคนยังไปจาก จากกูแก้วไปหนองหานก็ก็ต้องเกิดค่าใช้จ่ายเกิดค่าน้ำมันอยู่แล้วล่ะพี่น้องถึงจะอยู่จังหวัดเดียวกันก็ช่าง แต่ก็เกิดการไปเฮ็ดงานพนักงานเขาเจ้าตั้งเวทอกเวทีหยังเรียบร้อยแล้วเนาะคอนวอยหยังเขาเจ้าตั้งเรียบร้อยแล้วเหลือแค่สิเช็คซาวด์แหม เหลือแค่สิออกไปเช็คซาวด์แล้วคำสั่งออกมาว่าเล่นไม่ได้ สุดยอดของ ของความ ถือว่าโชคบ่ดีกันแล้วกัน โชคไม่ดีเอาไหม งวดหน้าคลิปนี้คุณย่าก็ขอให้ กำลังใจคือเก่าสู้ต่อไป เอฟ ซี ยังอยู่เคียงข้างเราเสมอ เอฟ ซี เข้าไปเมื่อคืนนี้ ก็หลายอยู่นะคะในกลุ่มปิดก็ก็หลายพอได้จ่ายค่าลูกน้องอยู่ดอกแต่ตัวเองไม่น่าจะเหลือ <laughs> สู้ต่อไปค่ะ ชีวิต ยังไม่สิ้นต้องดิ้นต่อไปแหละ พ่อลูก แต่พ่อจ๋าก็ออกมาแล้วว่าการปิดวิกของพ่อจ๋าก็ บางครั้งก็ได้บางครั้งก็บ่ได้ คือคุณย่าบอกแหละ ไลฟ์สดเลย เอฟ ซี พร้อมจะ support เอฟ ซี ที่เพิ่นมีกำลังพอสิตามเข้าไปได้ก็ ก็ ก็ยังสิตามเข้าไปคือเก่า ตามเข้าไปให้กำลังใจเหมือนเดิม เอฟ ซี ผู้เพิ่นเข้มแข็งก็มีอยู่ เอฟ ซี คนที่บ่ บ่เข้มแข็งเพิ่นก็คอยให้กำลังใจอยู่ คือมีมีหลายระดับ เอฟ ซี บางคนก็มีกำลังพอที่สิเข้าไป ให้กำลังใจบ่อยๆบางคนก็ไม่มีก็บ่ว่ากันแค่ไปให้กำลังแรงเชียร์แรงใจอยู่ใน อยู่ในช่องเพิ่นอยู่ใน ที่เพิ่นออกออกมาก็ ให้กำลังใจกันก็ดี พอแห้งแล้วแต่สำหรับ เอฟ ซี ที่ มีกำลังพอก็ เฮาก็ไปให้กำลังใจคือเก่าไม่ทิ้งไม่ทอดทิ้ง บ่เท เราไม่เทกัน ถ้ามื้อใดอยากได้กำลังใจคือคุณย่าบอก ทำกลุ่มปิดแล้วให้มันได้เงินเป็นก้อนไปไว้ในถุง ทำกลุ่มปิดไว้เยอะๆเลย เถิง Channel ก็มา ไลฟ์ตลอดเลยค่ะไลฟ์ผ่านเถิงตลอดเลย ถ้ามีโอกาสได้แสดง คือมันเกิดค่าใช้จ่ายขึ้นแล้วแล้วถ้ามันเสี่ยงไลฟ์เลยเฮาบ่รู้ว่าหน้างานมันสิคนหลายบ่เนาะ มันก็เสี่ยง ถ้าสมมติว่าไปเปิดวิกเอง เปิดวิกเองปุ๊บไลฟ์เลยค่ะเราจะเข้าไปตามให้กำลังใจ แต่แต่เฮาก็สิไปนะคะให้กำลังใจบอสเสมอนะคะพ้อกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะคะสวัสดีค่ะ